สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ เดี๋ยวอาร์มจะ ขอถือโอกาสนี้มาแนะนำเพื่อนๆในวงการแล้วก็ คนที่กำลังจะเช่าเหมารถบัสนะฮะนะฮะอยู่ด้านหลังอาร์มน้องใหม่ นะครับ น้ำเพชรเดี๋ยวอ่านก่อนน้ำเพชรทรานสปอร์ตนะฮะ รถ จังหวัดตรังนะครับรถจังหวัดตรังรถคันนี้ใหม่มากนะฮะ คุณหน้าคุณตาคนในวงการต้องคุณหน้าคุณตารถคันนี้ วันนี้เรามาเจอกันที่จังหวัดบุรีรัมย์มาวิ่งงานแล้วก็มาเจอกันนะครับ เงาวับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราชมรอบๆไปก่อนเขาเรียกว่าทรง Super S นะ ทรง Super S ลายใหม่สีใหม่ นะฮะภายนอกนี่คือ ใหม่กริบเลย นะครับ ใหม่กริบเลย รถแบบสะอาดสะอาดมากดูดูภายในเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ชมภายนอกไปก่อนนะ สีเสือยังโอ้โหยาง <laughs> เมื่อวานนี้ยังแซว พี่คนที่ดูแลรถบอกว่าโอ้โหกระทะนี่ใช้ทิชชู่เช็ดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แซวนะฮะ จอดอยู่มาสามวันละ ก็พักผ่อนกันแล้วก็วันนี้ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวอาร์มช่วยรีวิวให้ช่วยถ่าย จะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้ หลายๆคนที่ เดี๋ยวนี้มันต้องดูรีวิวถูกไหมเพื่อน ต้องดูรีวิวต้องดูโซเชียลดูเป็นวิดีโอนะฮะเดี๋ยวนี้นะ สมัยก่อนอาจจะ อาจจะถ่ายรูปส่งผ่านทางไลน์ผ่านทาง สื่อแต่เดี๋ยวนี้ต้องมีวิดีโอประกอบนะฮะมีภาพเคลื่อนไหว นะเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สาม สอง หก สี่ สี่ ห้า สาม ท้ายก็มาในในด้วยแบบยุคใหม่ด้วยในของอาร์ม <laughs> มาด้วยกันมาเจอกันแต่อันนี้ท้ายใหม่เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับโอ้โห รถตรังนะ มาเจอกัน สวยมากเลยอยากถ่ายให้เพื่อนได้ชมเผื่อที่คนจังหวัดตรังจะหารถ หรือใกล้เคียงก็ดูคลิปนี้ได้ เป็นอีกคันหนึ่งนะที่ใหม่ บางคนบอกว่าพี่อาร์มหารถใหม่ๆสิ แนะนำรถใหม่ๆหน่อยมีไหมท่านนี่เลยคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปชม ภายในกัน ลวดลายสีมาด้วยโทนน้ำเงิน เขาเรียกว่าโทนน้ำเงินนะ ตัดด้วยลวดลายที่มองแล้วสะอาดสะอาดดีไม่ได้แบบ แต่ของอาร์มก็จะเน้นเน้นคลีนไปเลยนะขาวอะไรดูเปรียบเทียบกัน <laughs> พอมาจอดแล้วรู้สึกว่าสีน้ำเงินก็จะดูเด่น ดูเด่นขึ้นมานะฮะของอาร์มก็จะแบบแนวแบบ แนวแบบเรียบๆนะ <laughs> อันนี้ก็จะ ไปได้ทั้งเรียบทั้งวัยรุ่นก็ได้นะเออดูดีนะใช้ได้มา ดูหน้ากันหน่อย ดูอีกมุมหนึ่ง นี่ข้างหน้าก็ใสสะอาด น้ำเพชรทานสปอร์ต สำหรับคนที่อยากจะเข้าวงการนี้ก็ เนี่ยดูคลิปอาร์มไปเรื่อยๆนะ ให้มันซึมไปเรื่อยๆ เห็นวิถีชีวิตคันด้านหลังก็ทำความสะอาดเช็ดรถเราอยู่ วันนี้เรามาอยู่ที่บุรีรัมย์กันห้าวันเลยนะ ก็จอดอย่างเดียวเลย จะมีวันพรุ่งนี้แหละที่เราจะได้ไป เอ่อออกไปเที่ยวทัศนศึกษา one day trip นะฮะข้างนอกกัน อ่ะเรามาชมภายในกันข้างในนี่โอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่า สะอาดอย่างนี้ตลอดทุกทุกทริปหรือเปล่าเนี่ยแต่สะอาดมากเลยนะโอ้โหดูดิดูงานบันดงบันได นะฮะงานบันดงบันไดงานคอนโซลก็เรียบร้อยนะครับ มุมของเครื่องเสียงก็จัดมาให้มาหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องพักผ่อนของคนขับสองคนนะ ห้องคนขับสองคน นอนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสามคนต้องกอดกันหน่อยนะ <laughs> สามคนต้องกอดกันนะ สองคนก็สบายๆนะครับนะคนหนึ่งขับอีกสองคนพักผ่อนอ่าตรงนี้ก็เด็กรถ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไว้กาแฟ เอ็ม ร้อยนะฮะของดื่มแก้ง่วงนะครับ เครื่องเสียงก็ตามมาตรฐานรถสมัยนี้นี่ เครื่องเสียงก็ไม่ต้องคุยกันเยอะนะฮะเขาจัดมาหนักอยู่แล้ว นะครับระบบ safety ก็นะฮะเดินมาปุ๊บก็เจอถังดับเพลิงนะมีล่ม มีวาล์วฉุกเฉิน มีค้อนทุบกระจกนี่โอ้แอร์คงเย็นมากอ่ะเปิดให้เขาหน่อย พอเราเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะมาเจอแอร์ ถังใส่หน้าก่อน <laughs> ภาษาอีสานถังใส่หน้า เดินขึ้นมาก็เป็นบันไดตามร่องยางขึ้น นะครับ โอ้ข้างในเรียบ เรียบเรียบเลย โอ้โห สวยโล่งเลยอะ สวยโล่งเลย โล่งมากเดี๋ยวอาร์มให้ดูว่าโล่งขนาดไหน ก็ประมาณที่อาร์มยืนอยู่นี่ก็ถือว่า อาร์มเดินเลยนะ นะฮะไม่ได้เขย่งเท้าเดินก็คือความโล่งความโปร่งการ เดินไปหา เดินจากหน้ามาหลังเดินจากหลังมาหน้าก็ได้สะดวกสบาย เดินถอยหลังก็ได้นะครับ นี่ค้อนทุบกระจกมี นะฮะระบบ safety ความปลอดภัยเบาะก็มาเป็นเบาะ คู่ มีหมอนรองน่อง นะฮะมีที่รองน่องพูดสลับกันแล้วก็มีหมอนรองคอนะ ไปมั่วละเป็นหมอนรองน่องอะไรละ นะครับเบาะก็ สีสันก็ดูสบายๆ ไม่หนักตาดี ผ้าม่านก็มาใหม่ค้อนทุบกระจกก็พร้อมตามฉบับของขนส่งหมดเลย คือรถทุกวันนี้ ต้องทำตามระเบียบขนส่งอย่างเคร่งครัด ต้องบอกว่าเคร่งครัดเลยนะเพราะว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย รถเจ้าของรถต้องให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎ นะฮะที่ทางขนส่งออกมาไม่ว่าจะเป็น อ่า ค้อนทุบกระจก อ่าไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางออกประตูฉุกเฉิน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วประตูลมเปิดจากข้างนอกคือทุกอย่างต้องใช้งานได้แล้วต้อง พร้อมนะฮะนี่เราเดินมาด้านหลัง ก็แสงสีก็ตามที่เพื่อนเห็นเป็นมุมมองจาก ด้านหลังไปด้านหน้า มีทีวีสองเครื่อง มีแสงสีมีไฟพร้อมหมด อืมแถมยังมีกล้วยนี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยของลูกค้าแน่ๆเลยเนี่ยนี่จะสี่วันแล้วมั้งเนี่ยกลิ่นหอมใช่ กลิ่นสะบ้อ <laughs> หอมกุ่นเลยหมกอยู่ในรถนะ นี่ถังดับเพลิงต้องพร้อม ประตู ทางออกนี่แล้วก็เปิดเลยนะครับอ่าอันนี้ล็อก อ่านี่เห็นไหมเปิดได้นะครับโอเคอากาศหนาวไม่ไหว อ่า ไอค้อนค้อนทุบกระจก นี่ ก็อันนี้เป็นขุมพลังเครื่องเสียงโซนหลังมีตู้ซับ เบาะด้านท้ายนี่แล้วแต่คันบางคันก็จะเป็นห้าที่นั่ง บางคันก็ สี่ที่นั่งแล้วแต่ เออแล้วแต่ชอบ นะครับปูรถดูสะอาดดี พื้นก็ดูเป็นพื้นเหมือนขัดเท้าได้ด้วยมีหินให้แบบคงสแครชเล่นนะแบบว่าเท้าเขี่ยเล่น <laughs> เท้าเขี่ยเล่น เบาะแต่ละตัวก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับวางแก้วน้ำที่ใส่ขนมขบเคี้ยวก็ได้เข็มขัดมิรภัยมิรภัยก็พร้อม นะ นะ อืมเออ อันนี้คงไม่ใช่บริการจากทางรถแน่ๆน่าจะเป็นลูกค้าแหละเหน็บไว้เวลานั่งก็ชุบชุบชุบ <laughs> ส่วนบุคคลปะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน เดินลงมาก็ตามสไตล์รถเกือบจะทุกคันนะบันไดด้าน ทางลงเนี่ยจะมาเป็นแนวนี้หมด เดินลงบนทางนี้นะฮะ ลงมาก็ ปัจจุบันเนี่ยแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งรถทุกคันถ้ามีโอกาสได้ปรับปรุงเขาก็จะแต่งออกมาทางคือต้องมีห้องหลัง เพราะมันไม่พอมันไม่พอกันเล่น ปัจจุบันเนี้ยใช่ไหม อดีตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะมีแค่สองโต๊ะ นะฮะ อดีตเนี่ยจะมีแค่สองโต๊ะนี้ นะแต่ปัจจุบันมันไม่พอมันทะเลาะกันนะ มันต้องมีสาขา อ่าด้านหลังด้านตรงนี้ที่อาร์มถ่ายอยู่ก็จะเป็นโซฟานะครับโซฟาเครื่องเสียงทีวีตรงกลางนะฮะ นะแล้วก็ ค้อนทุบกระจกก็มีก็จะเป็นเบาะอาจจะมีของบ้างเล็กน้อย ก็จะเป็นเบาะ สามคู่หกที่นั่งนะฮะเห็นไหมโต๊ะมันไม่พอเกิดคนนี้กับนี้มันมันผิดกันไงแต่มันต้องนั่งรถไปด้วยกันนะฮะ มันจำเป็นมันต้องไปด้วยกันมันต้องไปศึกษาดูงานด้วยกันก็ต้องมีโต๊ะข้างหลัง เขาเรียกว่าวงใหญ่ วงใหญ่ขึ้นอันนี้อาจจะเป็น อ่าวงเล็กนะห้าบาท อ่าฝั่งนี้อาจจะเป็น สิบบาท ตรงนั้นก็จะเป็นยี่สิบหรือร้อยหนึ่งนะมันก็เป็นการเปิดสาขาเพิ่มขึ้น อ่าอันนี้ก็เป็นแอร์ ของคนขับ เวลา ลูกค้าไม่มีห้องนอนให้ก็จะ ได้มีที่นอน หลังคาแสงสีก็ สวยนะรถทำมาใหม่ปรับปรุง ตัวถังอะไรใหม่แล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากขนส่ง ชากาแฟ นะมีเหมือนเดิมนะฮะ อ่ามีไฟดูห้องน้ำโอ้โห ใช้ไม้นี่ก็ดูเรียบๆอยู่นะ ผมเริ่มชอบอะไรเรียบๆอ๋อขอโทษทีไว้ของ นะห้องน้ำคือลูกค้ามาทริปนี้ ของเยอะมากสัมภาระเพราะว่าต้องมานอนอยู่โรงเรียนเป็นห้าหกวัน นะฮะ ต้องมานอนโรงเรียนหลายวันนะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีการใช้ดับเพลิงว่าใช้ยังไงเห็นไหมขนส่งเขาต้องมีวิธีบอกนี่ วิธีการใช้ค้อนทุบกระจกต้องมีนะฮะ แต่ มันไม่ได้ใช้ยุ่งยากหรอกครับค้อนทุบกระจกนี่เห็นไหมระบบ safety กดปุ่มตรงนี้นะฮะกดปุ่มปุ๊บเด้งออกแล้วหมุนได้เลย แต่อย่าหมุนเล่นนะ ถ้ารถวิ่งอยู่แล้วไปหมุนเล่นเนี่ย ถ้าไปหมุนเล่นเนี่ยประตูเปิดเองเลยนะครับอันนี้ต้องเตือนน้องๆเตือนคนใช้ก่อนถ้าดูคลิปนี้แล้วอย่าไปทำในขณะที่รถวิ่งนะ สำคัญมากค้อนทุบกระจกถังดับเพลิงสองถังพร้อม นะฮะ ประตูฉุกเฉินชั้นล่างนะฮะนี่มีป้ายบอกว่าดึงขึ้นนี่อันนี้คือพร้อมเปิดออกเปิดเข้าได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม เอออ่ะนี่ไงแต่วันนี้เรามาสาธิตให้เพื่อนดูนะ โอเคนี่มีป้ายไฟทางออกครบ แสงสีพร้อม นะอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำแข็ง ที่ไว้ถังน้ำแข็งเดินออกไปเรียบร้อยพร้อมนะ ยังมีเครื่องเสียง ติดอยู่ข้างประตูอีกซุ้มประตูอีก เอา ใครจะเหมาก็วิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรถน้ำเพชรทรานสปอร์ต เดี๋ยวอาร์มทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ อ่าสวยงาม อลังตา หรูหราแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค ไป ไปไป โอเคเพื่อนๆ ก็ พามาชม ภาพรวมของรถน้ำเพชรทรานสปอร์ตครบหมดแล้วนะฮะยังไงฝากไว้ด้วยครับน้องใหม่นะฮะใครที่ มีแนวทางอยากจะแต่งรถแบบนี้ก็ดูไว้เลย หรือว่าใครอยู่จังหวัดตรังอยากจะเช่าเหมาก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับอาร์มบัสซิ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่วยรีวิว ช่วยโปรโมทช่วยกันนะฮะใครไปเจออาร์มที่ไหนอยากให้อาร์มถ่ายก็บอกอาร์มได้เลยนะฮะถ้าสะดวกอาร์มว่าอาร์มยินดีมากเลยนะครับผมนะฮะยินดีมากนะฮะโอเค ยังไงฝาก เพจ นะหงแดงอาร์มไว้ด้วยเผื่อใครอยากจะติดตามพยายามจะสร้างเพจคนที่ชอบลิเวอร์พูลด้วยกัน ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ